สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha4289 ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวงความรักทั้ง 7 วัน ประจำเดือนเมษายน 2564 ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิม หมอจัดไว้ให้ท้ายคลิปท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของ ชาววันอังคารนั่นก็คืออัศวินถือเหรียญ ตอนนี้เหมือนสงบนิ่งเขาเรียกว่าสงบสยบความเคลื่อนไหวกำลังรอดูสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วไพ่ตรงกลางสามดาบปักอก แต่ท่าทางที่แสดงออกเนี่ยสุขุมนุ่มลึกนะคะเหมือนไม่ยี่ระ เหมือนไม่สนใจมีอะไรคิดอยู่ในหัว วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แต่ในใจอ่ะเมื่อมีสามดาบเสียบอกอยู่อย่างเงี้ย ร้อนรุ่มไม่ใช่น้อย เขาเรียกว่าเก็บอาการเป็น บางท่านนะคะ มันมีห้าไม้เท้า มีสามดาบ มี The Lover อาจจะมีปัญหา กระทบกระทั่งกับคู่รัก เบาๆหน่อยไล่ระดับไป อาจจะทะเลาะกันใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกัน มีเรื่องให้ขัดแย้งส่วนตัว เอาตามหน้าไพ่ ในลำดับที่สอง อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามเข้ามา เพราะสามดาบ The Lover ห้าไม้เท้าอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ สถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนมันเป็นไปได้ทั้งสองฝั่ง จะเป็นคนวันอังคารพามา หรือคู่รักคู่ครองพามาได้ทั้งหมด มันมีการเขาเรียกมีศึกแย่งชิงชิงรักหักสวาทมีการไม่ซื่อสัตย์ ต่อการเกิดขึ้น ตอนนี้ ชาววันอังคารเหมือนอยู่ในช่วงของการลังเลว่าจะตัดสินใจกระทำแบบไหนอย่างไร ถ้าหากชาววันอังคารเป็นคนพามือที่สามเข้ามาเอง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทุกข์ใจร้อนใจ แต่ถ้าคู่รักเป็นคนพามา ตอนนี้เป็นช่วงของการเก็บอาการนะคะ อยากจะเลิก ก็เลิกไม่ได้ เพราะยังรักอยู่ มันยังแบบ ทุ่มเถียงกับตัวเองอะค่ะอยู่ในใจ คนนี้ อัศวินถือเหรียญ คนนี้ ควีนถือเหรียญ นิ่งเหมือนกัน แต่คนนี้นิ่งเนี่ย เพราะกำลัง สับสนวุ่นวาย อาจจะกำลังเคลียร์ปัญหาจัดการปัญหา ลึกๆในใจอ่ะ ไม่อยาก หันหลังให้กับความสัมพันธ์นะคะ สี่เหรียญทูลได้หมดเลย คู่นี้ ฝั่งคู่รักเนี่ย ต่อให้มีปัญหาศึกแย่งชิงกันไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันยังไง เขาก็มีความรู้สึกว่าอยาก รักษาสัมพันธภาพเอาไว้ แต่ในบางทีเนี่ยด้วยคนหนึ่งใจร้อนปากแรง อีกคนหนึ่งก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง พวกห้าไม้เท้าเนี่ยนอกจากจะมีความคิดที่ต่อต้านขัดแย้งแล้ว ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงก็ได้ แล้วสี่เหรียญด้วยมันยิ่งมา ขยายซ้ำนะคะ ว่าเขาอาจจะเป็นคน พูดน้อยอ่ะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกมากมายสักเท่าไหร่ คู่นี้ถ้ามีปัญหากระทบกระทั่งกันอาจจะมีคนคนหนึ่งที่ปิดกั้นการสื่อสารนะคะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอยากพิจารณาอะไรต่างๆเองขอให้ใคร่ครวญด้วยตัวเองก่อนอย่าเพิ่งมาถามหาคำตอบตอนนี้ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึก ใจร้อนอยากได้คำตอบเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะมาดูสถานการณ์ปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันน่ะดีมากนะแต่อารมณ์ของคนทั้งคู่เนี่ยครุกรุ่นอยู่ภายใน สถานการณ์ปัจจุบันจะมีการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในคู่นี้ คู่นี้บอกเลยนะคะต่อให้ทะเลาะกันแทบตายยังไงในเดือนเมษายนนี้ยังไม่ได้เลิกกันหรอก ยังได้อยู่เป็นครอบครัวกันอยู่เพราะว่า10เหรียญอาจจะมีเพื่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้คนที่อยู่รอบตัวเนี่ยคอยมาไกล่เกลี่ยปัญหาให้พูดให้คุยกันและอีกคนนึงก็ไม่ได้คิดอยากจะเลิกจะลาอะไรไอ้ที่นิ่งเพราะว่าคุยกันก็ทะเลาะกันทุกครั้งคุยกันทีไรก็ปวดหัวใจกันทุกครั้ง อีกคนนึงก็เต็มไปด้วยความรัก ตัดใจไม่ขาด มีความคิดคล้ายๆกัน แต่กลับไม่พูดความใน เวลาเจอกันมักจะตั้งแง่ใส่กันมากกว่า แล้วดวงบอกว่ามันมีเหตุที่จะต้องได้พูดได้คุยกันช่วงเวลาที่ดีมันได้เกิดขึ้นจะมีกาวใจจะมีคนประสาน ให้ได้พูดได้คุยกัน เพราะไพ่หนึ่งไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้าเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะคะแต่ถ้าหากเจอกันต้องลดทอนเรื่องความใจร้อนลงนิดนึง หากคุยกันนานๆไม่ได้ ก็ลองให้ เขาเรียกว่าทูตสัมพันธไมตรีคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ย แล้วจะ เขาเรียกว่าจะได้คืนดีกันมีอะไรจะจัดการกับปัญหาได้นะคะเพราะ ตัวเนี้ยแทนคนที่ต้องใช้คำพูดคำจาโน้มน้าวพูดคุยสื่อสาร แต่ต้องลดความใจร้อนเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบัน ธาตุ ไฟทั้งหมดเลย เสร็จแล้วเดี๋ยว ขัดหู เดี๋ยวก็จะพากัน ต่างคนต่างงอน ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับปักนี้ของคนวันอังคารนะคะจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เขาเรียกว่าดวงเปิดให้ได้คืนดีกันถ้ามีปัญหาเรื่องมือที่3จะมีการเคลียร์จะมีการเกลี่ย ปัญหาจะจบ แต่ในระหว่างเส้นทางมีการทะเลาะกันอยู่แล้วล่ะ มีการชิงรักหักสวาทกันเกิดขึ้นมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ที่สุด เขาจะไม่ปล่อยมือออกจากเรา เขาจะยังหวงแหนอยู่เป็นความ หวงทุกอย่างคนเก่าก็หวงคนใหม่ก็หวงแต่ที่สุดแล้วมันจะมีการต้องได้เลือก แล้วเขาจะเลือกความเป็นครอบครัวนะคะ ขอให้คุณข้ามพ้นปัญหาในปักนี้ไปให้ได้ ส่วนใหญ่มันเป็นอารมณ์ส่วนตัวของแต่ละคน สถานการณ์เปิดให้ได้คืนดี จงใช้สถานการณ์ปัจจุบันให้เป็นประโยชน์นะ ทำบุญอะไรดี ก่อนอื่นมีสติก่อน ใจเย็นทั้งคู่ แล้วก็ ถ้า หลีกเลี่ยงการที่จะปะทะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย มันจะเปิดโอกาสให้มือที่3แทรกเข้ามาได้ง่ายๆ ที่เหลือก็ไปทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพคนนะคะ แล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์ไปด้วยกันทั้งคู่ค่ะ จับมือกันไป ใจเย็นกันให้มากยิ่งขึ้น ไพ่มงคลเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบัน มันจะข้ามผ่าน ถ้าหากเราใจเย็นนะคะ มาดูคนโสดบ้าง คนโสดวันอังคารปักนี้ ควีนถือดาบ สี่ถ้วย ควีนถ้วย แปดไม้เท้า ราชินีพระจันทร์ ควีนถือไม้เท้ามาซ้ำนะคะ มาซ้ำใบล่างนี่ ต้องลดความใจร้อนนะ ถ้าควีนไม้เท้าเกิดขึ้นน่ะ ออกขี้หึงไกลๆนะ คนที่มีคู่นะ อย่าใช้ความหึงแรงเกินไป ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เอาละค่ะ ได้มาแล้วไพ่คนโสด ถือว่ามีไพ่ซ้ำเข้ามาหนึ่งใบนั่นก็คือควีนถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้าเนี่ย เป็นคนที่หวงแหนเรื่องความรักนะคะ ของฉันใครอย่ามาแตะ แล้วก็อารมณ์ร้อนสักนิดนึง เพราะเป็นราชินีธาตุไฟ ดังนั้นสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน โอกาสที่จะได้คืนดีกันมี แต่ต้องระงับใจเรื่องความใจร้อนนะคะ จะฝั่งไหนก็ได้นะ เพราะสถานการณ์มันจะมีเรื่องเยื่อยุทำให้ใจร้อน แล้วทุกอย่างมันจะข้ามพ้น เราอาจจะได้ไปวอแว ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งแหละ แต่ที่สุดแล้ว ความเป็นครอบครัวเราจะกลับมา ความรักเราจะได้คืน แค่ลดความใจร้อนนะ มาดูคนโสดบ้าง สำหรับคนโสดเนี่ยไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นควีนถือดาบ อารมณ์ความรู้สึกของคนโสดตอนนี้ ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตนะคะ อาจจะเคยผ่านความผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนแล้ว เพราะควีนดาบเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ จริงจังเรื่องความรัก แล้วก็อาจจะเคยผ่านความผิดหวังมา ถ้าหากจะมีความรักเข้ามา สิ่งแรกต้องแสดงความจริงใจให้เห็น ต้องมีความชัดเจน เพราะว่า ควีนดาบเนี่ย character ทุกอย่างเขาจะชัดทุกเรื่อง พูดน้อยไม่ใช่คนที่ช่างเจรจาอะไรมากมาย แต่พูดแต่ละครั้งเนี่ย คำพูดนี่คมกริบเลย ถ้าใครจะเข้ามาก็ต้อง เผชิญเรื่องฝีปากสักนิดหนึ่ง ตำแหน่งความรักใหม่ที่มีเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่ามีเข้ามาอยู่นะ แต่คนคนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องคำพูดคำจา อาจจะพูดจาไม่ค่อยถูกหูไม่เข้าหูสักเท่าไหร่นัก แรกๆอาจจะไม่ค่อยชอบไม่ค่อย คลิกกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะถ้าเป็นสีถ้วยเข้ามาเนี่ย สารตั้งต้นที่เข้ามา ไพ่สีถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์แทนไพ่ของคนที่ไม่ค่อยจริงใจ ไม่ได้มีใจชอบอะไรมากมาย แต่ทำไมถึงโผล่เข้ามาล่ะ อาจจะเข้ามาเพื่อ แยบๆดู ลองดูซิจะไปกันได้ไหม และเมื่อเข้ามาแล้วกลับปรับตัวเข้ากันได้ มีการพูดคุยสื่อสาร เอื้ออารีต่อกัน ผิดกับ character ที่เกิดขึ้น คนคนนี้จะเป็นคนติเก่ง แซะเก่ง แซวเก่ง เบาๆนะ อาจจะพูดไปก็ หยิกแกมหยอกไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้คนนี้หงุดหงิด แต่พอคบกันจริงๆแล้ว กลับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากัน แต่มีแต่นะคะ เมื่อเขาเป็นสี่ถ้วยแบบนี้ อย่าเพิ่งปล่อยใจอะไรให้มัน รวดเร็วจนเกินไปนัก เพราะอะไร เพราะว่า สี่ถ้วยมันแทน คนที่ยังไม่รู้จักรู้ใจตัวเอง ไม่ใช่แค่คนขี้บ่นอย่างเดียว แล้วมันถูกสนับสนุนด้วยตัวนี้ไอ้ใบสุดท้ายเนี่ย ราชินีพระจันทร์เนี่ย มันยังจะต้อง ดูกันไปอีกยาวๆ ไพ่ชี้แนะบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะ มีอะไรขอให้ใช้คำพูดที่ดีต่อกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ถือว่าเป็นความรักที่ดี จุดเริ่มต้น ของคนคนนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง แต่ที่สุดแล้วถ้าให้เวลาในการเรียนรู้กัน ถือว่า ยังคบกันได้ อาจจะต้องไปปรับเรื่องทัศนคติมุมมองบางอย่าง คำพูดคำจา คนนี้ไม่ชอบคำพูดร้อนหู คนนี้ก็ พูดไปเรื่อย อะไรอย่างเงี้ย จะไปเจอคน ขี้เมาขี้มอยอะไรประมาณนี้นะ ก็ถือว่าคบกันได้นะคะ แต่สำหรับคนโสดกิ๊กเลย ยังไม่มีใครเข้ามา ถ้า จะรับใครเข้ามาขอให้พิจารณานิดนึง จุดเริ่มต้นมันอาจจะมาแบบ ไม่ top form เท่าไหร่อ่ะ เหมือนกักกัก เหมือนไม่จริงใจ แต่เรียนรู้ไปแล้วเขาเห็นตัวตนของเรา เราเห็นตัวตนของเขา การปรับมันถึงได้เกิดขึ้น อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจปัดทิ้งไปเสียเลย เพราะหน้าไพ่ที่ดีมันยังมีมาสนับสนุนและมีสองถ้วยด้วย มีเกณฑ์ว่าถ้าดูกันไปยาวๆ ไม่รีบร้อนจนเกินไป ถือว่าเป็นความรักที่ใช้ได้เหมือนกัน เพราะมันมีแต่ judgment เกิดขึ้น โชคชะตาพัดพามาให้ได้เจอกันเขาเรียกว่าจะเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมก็ว่าได้ ที่เหลือเราจะพัฒนาให้มันเป็นคู่สร้างคู่สม เป็น คู่รักที่ดีก็อยู่ที่เรา เพราะไพ่ความรักที่เป็นความรักที่ดีกับ ไพ่ของ เวรกรรมมันมาคู่กัน อยู่ที่ตัวเราเลยจัดการกันเอง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ถ้าให้คะแนนใน5ดาวหมอนินก็ให้สัก3ดาว เพราะไพ่ภาพที่เหลือทั้งไพ่ชี้แนะเนี่ย ยังสวยอยู่เลย ขอให้คุณโชคดีกับความรักครั้งนี้นะคะ คนวันอังคาร ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ 1 แชร์ของท่านเท่ากับ พลังแรงใจที่ให้หมอนินได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมานะคะ ก็ง่ายๆกันละกัน ถือว่าแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ